สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat1 มีนา 52 นะครับ โจทย์กำหนดว่าโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งมีนักเรียน 80 คน โดยมีการแจกแจงอายุนักเรียนเป็นดังตารางต่อไปนี้ โอเค หลังจากที่อ่านตารางดูอายุ 3.5 มีอยู่ A คน อายุ 4 ขวบ 4 ปีมีอยู่ 15 คน อายุ 4.5 มีอยู่ 10 คน อายุ 5 มีอยู่ 20 คน อายุ 5.5 มีอยู่ B คน อายุ 6 ปีมีอยู่ 5 คน ถ้าค่าเฉลี่ยของอายุนักเรียนมีค่าเท่ากับ 4.5 ปี แล้วส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยของอายุนักเรียนนี้มีค่าเท่าใด โจทย์ถามหาส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยก็คือ MD สูตร MD จำได้ไหมครับ มีค่าเท่ากับซิกมา absolute xi ลบ x bar โดยที่ i เท่ากับ 1 ถึง n หารด้วย n ใหญ่ นั่นหมายความว่าพี่แบงค์จำเป็นที่จะต้องรู้ข้อมูลให้ครบ คราวนี้พี่แบงค์ติด A อยู่ติด B อยู่ทำยังไงแบงค์บอกว่าถ้าเป็นข้อมูลแบบตารางเป็นตารางปกติเนี่ย จริงๆ ตัวนี้ต้องมี fi คูณตรงนี้ด้วย สูตรเมื่อกี้ที่พี่แบงค์พูดคือสำหรับข้อมูลดิบ โอเคนะครับ คราวนี้ ถ้าค่าเฉลี่ยนักเรียนมีค่าเท่ากับ 4.5 แล้วก็มีคนอยู่ 80 คน พี่แบงค์บอกว่าจำนวนคนอยู่ 80 คนเนี่ย งั้นพี่แบงค์เอาตัวนี้บวกกัน แล้วตั้งเป็นสมการที่ 1 ก่อนได้ไหมแบงค์ก็บอกว่า a บวก 15 บวก 10 บวก 20 บวก b บวก 5 มีค่าเท่ากับ 80 15 บวก 20บวก 10 กลายเป็น 25 บวกกับอีก 20 กลายเป็น 45 แล้วบวกอีก 5 ก็กลายเป็น 50 ดังนั้นนั่นหมายความว่า a บวก b บวก 50 มีค่าเท่ากับ 80 อยู่ แปลว่า a บวก b พี่แบงค์ย้าย 50 กลับไปลบ 80 ลบด้วย 50 ก็เลยเหลือ 30 เก็บมาเป็นสมการที่ 1 ทีนี้ในการหาค่าเฉลี่ยของอายุเนี่ย x bar ถ้าเป็นข้อมูลดิบมันคือ sigma x ส่วน n แต่ถ้าเป็นข้อมูลที่เป็นตารางมันต้องเป็น sigma fi xi ส่วน n ก็คือเอาของแต่ละชั้นคูณกันในที่นี้ก็คือ 3.5 คูณ a บวกกับ 4 คูณ 15 บวกกับ 4.5 คูณ 10 บวกกับ5คูณ20บวกกับ 5.5 คูณ b บวกกับ6คูณ5แล้วหารทั้งหมดด้วยจำนวนคนทั้งหมดก็คือ80คน มีค่าเท่ากับ 4.5 ปีอยู่ โอเค ถ้าพี่แบงค์ย้าย 80 ขึ้นไปคูณอีกข้างหนึ่ง 4.5 คูณ 80 ได้เท่าไหร่เอ่ย 8 5 40 8 5 40 8 4 32 ทดอีก 4 เป็น 36 ทศนิยม 1 ตำแหน่ง เลยได้กลายเป็น 360 มีค่าเท่ากับ 3.5A 4 คูณ 15 ได้ 60 4.5 คูณ 10 ได้ 45 5 คูณ 20 ได้ 100 5.5B แล้ว 6 คูณ 5 ได้ 30 ดังนั้นตัวนี้ก็คือ 3.5A บวก 5.5B แล้วพี่แบงค์เอาตัวเลขที่เหลือบวกกัน ตัวนี้ก็ 60 บวก 45 กลายเป็น 105 105 บวก 100 ก็เลยกลายเป็น 205 205 บวก 30 กลายเป็น 205 บวก 30 กลายเป็น 235 แล้วนะครับ โอเคไหม แล้วตัวนี้คือได้ 360 ถ้าพี่แบงค์ย้าย 235 มาลบ ลบกันเหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือ 125 โอเค ดังนั้นก็เลยกลายเป็น 125 มีค่าเท่ากับ 3.5A บวก 5.5B เป็นสมการที่ 2 ทีนี้ถ้าพี่แบงค์อยากแก้สมการนี้ พี่แบงค์ทำไงดี พี่แบงค์ก็เลยเอาสมการที่ 1 คูณด้วย 3.5 เข้ามาเพื่อกำจัด a ละกัน ตัวนี้ก็กลายเป็น 3.5a บวก 3.5b เอา 30 คูณกับ 3.5 ก็เอา 3.5 ตั้งคูณด้วย 30 0 3 5 15 ทด 1 3 3 9 ได้ 105 เป็นสมการที่ 3 หลังจากนั้นพี่แบงค์ก็เอาสมการที่ 1 กับสมการที่ 3 มาแก้กันนะครับ เอาสมการที่ 2 กับ 3 มาแก้กัน โดยจับ 3 ตั้งลบด้วย 2 3.5a กับ 3.5a จะหายกันไป 3.5b กับลบกับ 5.5b จะกลายเป็นลบ 2b แล้ว105ลบกับ125ก็กลายเป็นลบ20ย้ายลบ2ไปหาร b เดียวก็เลยได้10พอพี่แบงค์ทราบว่า b คือ10พี่แบงค์เอา b ลงไปแทนค่าในสมการที่1ก็เลยกลายเป็น a บวก10มีค่าเท่ากับ30 a เดียวก็เลยมีค่าเท่ากับ20เพราะฉะนั้นเท่ากับพี่แบงค์รู้แล้วว่า a คือเท่าไหร่ b คือเท่าไหร่ โอเคนะครับพี่แบงค์เอาลงไปใส่ในตาราง เอาไปเขียนแทนที่เลยนะ เพราะฉะนั้น a คือเท่าไหร่อยู่ครับเมื่อกี้ a คือ20ตัวนี้คือ20 b คือ10ก็เอา10มาวาง โอเคหลังจากนั้น พี่แบงค์จะหา MD นะโจทย์บอกให้หา MD พี่แบงค์ขอลบตรงนี้ออกทิ้งหมดเลยนะครับ สูตรของ MD เมื่อกี้เราเขียนไว้แล้วก็คือสูตรนี้ ดังนั้น MD ก็เลยมีค่าเท่ากับ ครั้งแรกสุดก็ต้องเอา f ก็คือ20ช่องของจำนวนคนก็คือ f คูณกับ absolute xi ช่องแรกก็คือ 3.5 ลบ x bar x bar โจทย์บอกมาแล้วนี่ครับว่าคือ 4.5 บวกกับ 15 คูณ absolute ช่องถัดมาก็คือ 4 ลบ 4.5 ช่องถัดมาก็คือ 10 คูณ absolute 4.5 ลบ 4.5 ช่องถัดมาคือ 20 คูณ absolute 5 ลบ 4.5 ช่องถัดมาคือ 10 คูณ absolute 5.5 ลบ 4.5 แล้วก็บวกกับช่องสุดท้ายที่ไม่พอนะกลายเป็น 5 คูณ absolute 6 ลบ 4.5 หารด้วย n n ทั้งหมดก็คือ 80 โอเคมันก็เลยกลายเป็น 20 absolute 3.5 ลบ 4.5 คือลบ 1 บวกกับ 15 คูณกับ absolute 4 ลบ 4.5 คือลบ 0.5 บวกกับ 10 คูณ absolute 4.5 ลบ 4.5 คือ 0 บวกกับ 20 คูณ absolute 5 ลบ 4.5 กลายเป็น 0.5 บวกกับ 10 คูณ absolute 5.5 ลบ 4.5 คือ 1 บวกกับ 5 คูณ absolute 6 ลบ 4.5 คือ 1.5 หารด้วย 80 โอเค เดี๋ยวลบเลขข้างล่างต่อก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง โอเค ทีนี้คิดเลขต่อ ใช้สีอื่นบ้าง สีมันเริ่มละลานตาละ เอา 20 absolute ลบ1ก็คือกลายเป็น 1 15 คูณ absolute ลบ 0.5 ก็คือ 0.5 10 คูณ absolute 0 หายไปถูกไหม บวกกับ 20 คูณ 0.5 บวกกับ 10 คูณ 1 บวกกับ 5 คูณ 1.5 ทั้งหมดหารด้วย 80 20 คูณ 1 ได้ 20 15 คูณ 0.5 ได้ 7.5 20 คูณ 0.5 ได้ 10 10 คูณ 1 ก็ได้ 10 5 คูณ 1.5 ได้ 7.5 หารด้วย 80 ถ้าพี่แบงค์เอา 7.5 กับ 7.5 รวมกันก่อน มันได้ 15 แล้วก็เอา 20 10 10 รวมกันมันก็คือ 40 บวก 15 หารด้วย 80 หรือก็คือ 55 หารด้วย 80 มีช้อยไหมเอ่ย ตัดเลขก่อน เอาแม่ 5 ตัด ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น 11 เอาแม่ 5 ตัด 80 ก็คือ 16 ดังนั้นคำตอบก็คือ 11 ส่วน 16 ตอบช้อยไหนครับ 11 ส่วน 16 ตอบช้อย 4 ข้อนี้ทำใจเย็นๆนะครับ วิชาสถิติมันเป็นคิดเลขเยอะมาก ดังนั้นผิดจุดเดียวมันก็จะไปหมดเลย โอเคนะครับ